เอาละก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เนี่ย ผมก็ จะมาสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆกันนะครับ เพราะว่า ก็ <coughs> ก็คือแบบ จะพูดอะไรวะลืมไปแล้ววะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ก็คือช่องผมก็อย่างที่รู้ก็คือผมสร้างมานานแล้วเนาะ ก็จะไม่นานหรอกปีสองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสามนี่แหละ แต่ว่าตอนนี้ก็คืออย่างที่รู้กันก็คือสองพันยี่สิบสี่แล้วก็คือวันนี้ก็หยุดวันสุดท้าย แล้วนะครับผมก็คือ ผมเนี่ย ก็จะมาขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมาตั้งแต่ สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ขอให้ สองพันยี่สิบสี่ นี้เป็นปีที่ มีความสุขแล้วก็ขอให้เจอเรื่องดีๆ กันทุกคนนะครับผมใคร ที่แอบชอบใครก็ขอให้อ่าสมหวังนะครับ ก็ ผมก็มีเรื่องมาพูดแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึง สองพันยี่สิบสี่ นะครับ โอเค เมื่อล่ำลาเสร็จแล้วก็